สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้พาพี่น้องทุกท่านเนาะ มาชม SANY SY205C นะครับหจก.สมศักดิ์ SKT นะครับ ขุดบ่อโครงการนะครับ ชั้นเดียวนะครับ กับพี่กิตนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นสวนปาล์มเก่านะครับ เป็นต้นปาล์มเก่าเนาะก็ clearing นะครับ ก็เป็นร่องปาล์มด้วยนะครับลำบากหน่อย พื้นก็จะแฉะหน่อยเนาะนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาพี่นะครับ มาดูกันเนาะกับการขุดสระของพี่กิตนะครับ เมื่อกี้ก็ห่างหายไปนานนะครับ ต้องรื้อฟื้นวิชาหน่อยนะครับพี่กิตว่านะครับ ขุดสระนะครับ ทิ้งมาเกือบ10 กว่าปีแล้วนะครับ10 ปี10 กว่าปีแล้วครับ10 กว่าได้ใช้คำว่า10 กว่านะครับ ห่างหายมานาน นะครับขับแต่รถเล็กนะครับ พองานหลักๆแกอยู่แต่บ่อกุ้งนะครับ ทีนี้ก็ออกสู่งานเดิมนะครับ ตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ ช่วงทำงานขุดบ่อนะครับ ก็ต้องใช้ เวลานะครับ สักพักนะอ่านดินนะครับ ว่ารถใหญ่รถเล็กนะครับ ความถนัดมันจะต่างกันนะครับ จากเมื่อก่อนขับบูมยาวนะครับ ดินขาดตรงไหนบุ้งกี ยาวแขนถึงตักเอาได้เลย แต่ทุกนี้มาขับรถใหญ่นะครับ พอมาขับรถใหญ่ก็ต้องอ่านดิน หลายๆอย่างนะครับ แกบอกว่า ต้องใช้เวลา นิดนึงนะครับ หรือฝืนวิชาเนาะนะครับสำหรับพี่กิต หลังจากที่ลุยงานหนักนะครับ ไปลุยงานหนักมา2 วัน 3 วันเนาะงานขุดสระ งานบ่อหินนะครับ เอารถใหม่ไปลงนะครับ ก็มีอาการมีเสียงเลยเนาะพี่กิตว่า นะครับ ไปลงงานหนักแต่วันแรกเลยนะครับ นี่ ก็มีเสียงนะครับ พอไปรับศึกหนักมา3 วันนะครับ กับ80ดัมนะครับ ไปขูดหินตักหินเนาะ นะครับ เอา วันนี้ก็มาดูกันครับ กับคลิปขุดสระนะครับกับของพี่กิตเนาะนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้พี่เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะนะครับ ขุดสระแบบนี้นะครับ ก็บ่อไม่ใหญ่นะครับ ก็บ่อเป็นขนาด 24 คูณ 42 เหมือนเดิมนะครับ ลึก 3 เมตรนะครับ ขุดบ่อแบบนี้ก็จะเปลืองเนื้อที่นิดๆนะครับ เปลืองเนื้อที่นะครับ ขุดบ่อแบบนี้นะครับ บ่อไม่ใช่ลูกใหญ่นะครับ ลูกเล็ก เพราะว่าดินไม่ได้ไปไหนนะครับ ดินเอาไว้ข้างเนาะ ก็ทำ ทำคันนะครับ ก็ได้สระไม่ใหญ่นะครับแต่ดินเยอะนะครับ แต่ถ้าว่าขุดดินแล้วทอยดินวิ่งดินนะครับไปถมที่ถมอะไรก็จะได้พื้นที่บ่อมาเยอะนะครับ ข้อแตกต่างนะระหว่างขุดดินแบบนี้กับขุดดินแบบรถ ตอนนะครับนี่ก็คือข้อเสียเปรียบนะครับ เปลืองพื้นที่กับไร่เลยนะครับ นี่ ก็เป็นไร่นะครับขุดแต่ว่าบ่อไม่ใหญ่นะครับแต่พื้นที่ที่ว่าขุดเกือบไร่นะครับว่าต้องโยนดินออกนะครับนี่ และเสียเวลาด้วยช้าด้วยนะครับแบบนี้ แต่ถ้าว่า ขุดรถทอยนะครับก็จะง่ายแป๊บเดียวนะครับ นี่คือพี่กิตบอกนะครับขุดแบบนี้เปลืองเนื้อที่นะครับ ได้บ่อไม่ใหญ่ พื้นที่บ่อก็เนี่ยครับเป็นบ่อโครงการนะครับแล้วแต่แบบ ใครจะเอาแบบไหนเนาะแต่ว่าก็อยู่ในพื้นดิน 2,000 คิวเท่ากันนะครับ 2,000 กว่าคิวเนาะนะครับ แล้วแต่เนื้อที่นะครับแล้วแต่พื้นที่แต่ละคนนะว่าต้องการแบบไหนพื้นที่ใครใหญ่ใครเล็กนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่หน่อยก็จะขุดแบบนี้ถ้าพื้นที่เล็กๆหน่อยก็จะมี2ชั้นนะครับ มีเบิร์มลงไปด้วยนะครับ3 เมตร2 เมตรแล้วแต่พื้นที่เนาะนะครับ ให้ดินได้ 2,000 คิวนะครับ 2,000 กว่าคิวนะครับ วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูพี่กิตแต่ง slope นะครับขุดสระนะครับเดี๋ยวตามให้ดูให้เสร็จเลยนะครับ ว่าบ่อลูกนี้เสร็จออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับ สไตล์การขุดของพี่กิตก็จะขุดแบบนี้เลยเนาะสี่เหลี่ยมเลยแล้วก็ดึง slope ทีหลังแกว่าทำแบบนี้มันง่ายนะครับ นี่ สำหรับแกนะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ดินค่อนข้างเหนียวค่อนข้างเหนืดครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นดินร่องปาล์มนะครับเป็นคลองนะเนี่ย คลองปาล์มนะครับเป็นคลองร่องน้ำนะเป็นคูน้ำนะครับตรงที่ขุดเนี่ยนะครับ ก็ผ่านไปแล้วครับกับ59ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนี้ ก็มาเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วครับทุกส่วนนะครับกับบริการนะครับ50ชั่วโมงแรกเนาะ SANY นี่ พรุ่งนี้เราจะได้เห็นการแต่ง slope สวยๆของพี่กิตนะครับ กับฝีมือของพี่กิตไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ แต่วิชาพวกนี้ก็ต้องรื้อฟื้นความจำสักหน่อยนะครับ ถ้าคนเป็นอยู่แล้วแป๊บเดียวครับระดับอาจารย์นะครับ นี่ พื้นที่ก็เป็นร่องปาล์มนะครับมันก็มีคลองชลประทานถึงนะครับเมื่อวานนี้ก็ปล่อยน้ำมาพี่เกตว่าน้ำท่วมตรงนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปล่อยคลองชลประทานมาเนาะนะครับพื้นที่ก็จะรู้เลยว่าเปียกชุ่มชื้นนะครับนี่ ก็ขอบคุณครับหจก.สมศักดิ์ SKT เนาะนะครับพี่นกนะครับเจ้าของรถ ตอนนี้ก็ ตักดินนะครับเตรียม ดึง slope พรุ่งนี้นะครับ ปูทางไว้ดึง slope นะครับไว้ตัด slope นะครับนี่ อาการเราหนักเลยเนาะเจ้า SANY คันนี้นะครับรับบทโหดตั้งแต่วันแรกที่ออกนะครับ ฟันก็ไม่เหลือแล้วนะครับโน่นฟันดูสภาพฟันสองข้างครับพี่น้อง ดูหูช้างด้วยแหลมพึดเลยไปขูดหินมานะครับโน่น ฟันด้วนสองข้างไปแล้วนะครับ นี่ น้ำมันก็อยู่ประมาณ 14-15 ลิตรนะครับจากคุยกับพี่กิตเมื่อกี้เนี่ยรถใหม่เนาะขับประมาณโหมด S นะครับเร่ง8นะครับก็อยู่ประมาณ 14-15 นะครับชั่วโมงนะครับต่อถัง ดินค่อนข้างเหนียวค่อนข้างเปียกค่อนข้างแฉะนะครับนี่ น่าจะวันหนึ่งกับอีกวันหนึ่งก็เสร็จพี่น้องนะครับเพราะว่ามันไม่มีรถตอนนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม นี่เพราะวันก่อนก็ clearing พวกต้นปาล์มต้นอะไรก่อนอีกเผื่อ PM ชั่วโมงอะไรอีกนะครับโอ้เปลี่ยนถ่ายของเหลวอีก ยังไม่ได้ขุดต่อเนื่องทีนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับจากที่ทำงานนะครับก็แวะมาหาลูกพี่เนาะ คิดถึงครับคิดถึง วงกี้เขาก็ 0.9 นะครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตรเนาะ ก็เสริมแผ่นเหล็กด้านหลังนะครับ เพิ่มความทนทานเข้าไปอีกนะครับ ส่วน บูมนะครับ ก็เสริมแผ่นเหล็กนะครับ3เพื่อการฉีกขาดนะครับ นี่ แผ่นเหล็กหนาเข้าไปอีกนะครับ3ชั้นเนาะ3แถวนะครับนี่ ข้อเด่นข้อ รถรุ่นนี้ก็ถือว่าดีนะครับใช้กันงานกันเยอะนะครับออกกันเยอะนะรุ่นนี้เถ้าแก่บอกว่าไว้ใจนะครับเรื่องคุณภาพ นี่ คันที่3นะครับของเถ้าแก่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับคุ้มค่านะครับกับการลงทุนนะครับเถ้าแก่บอก ตอบโจทย์แกทุกคันทุกอย่างนะสำหรับคันนี้นะครับ ใบแท็กก็80 เซนครับ roller นะครับ ล่าง7นะครับบน2นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องมิตซูบิชินะครับ6สูบนะครับ558แรงม้านะครับน้ำหนักก็อยู่ที่20 ตันนะครับ20 ตัน 7นะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มของ K3V นะครับ ของ SANY นะครับหลักๆก็จะ ใช้ปั๊มของ K3V กับทุกรุ่นนะครับ นี่แต่ว่า แล้วแต่เลขนะ นี่ก็คือความรู้นะครับ เรื่องการสวิงสไวไม่ต้องพูดถึงครับเร็วชิดจ้าอยู่แล้วครับโนน มาถูกงานที่ว่างานถนัดเขานะครับมันก็จะเร็วฟืดฟาดหน่อยนะครับนี่ ดูครับ เร็วไม่เร็ว ก็พื้นที่ขุดสระครับนี่ครับนี่ ของชาวบ้านนะครับนี่ ขุดสระนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆเนาะนะครับ มาตามดูอาการเจ้า SANY SY205C นะครับหลังจากที่ลงงานหนักนะตั้งแต่วันแรกรับรถนะครับ ก็สึกไปเยอะเหมือนกันครับ เอางานไปขุดหินนะครับเพราะฟันก็ไม่ใช่ฟันในขุดหินเนาะนะครับแต่ว่าจำเป็นนะครับ นี่ส่วนอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเริ่มมีเสียงนะครับ พี่เกตว่ามีเสียงตั้งแต่ เอางานไปทำงานหนักนะ พี่กิตก็น่าจะเลิกตามผมไปเนาะพี่น้องนะครับ พี่ก็ขึ้นไปนั่งกับพี่กิตแล้วนะครับนี่ พอมาดูรถใหญ่นะครับ ความมันก็จะแตกต่างกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ราคาก็ไม่สูงเป็นที่นิยมนะครับของตลาดนะครับ ดีจริงไม่ดีจริงเถ้าแก่เนาะไม่น่าจัดมา4คันแล้วพี่น้องนะครับ รุ่นนี้3นะครับ SANY SY75C อีก1นะครับเป็น4นะครับ ต่อไปน่าจะเป็น SANY เหมาหมดนะครับของเถ้าแก่นะครับ เอา คลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆพี่ๆไปแล้วเนาะนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูขุดสระโครงการนะครับ ลูกแรกของพี่กิตนะครับ หลังจากลูกแรก ขุดใช้บูมยาวขุดนะครับ ก็จอดเนาะก็ไปขับรับรถใหม่คันนี้ก็ทิ้งคันนั้นนะครับ คันนั้นเสียไปซ่อมนะครับก็เป็นพี่เดียวไปจัดการให้นะครับ ก็ลูกแรกของพี่กิตครับลูกนี้นะครับ หลังจากห่างหายไป10 กว่าปีนะครับกลับมาแล้วนะครับกับรถใหญ่ โอเคนะครับเดี๋ยวมาค่อยเล่าประวัติพี่กิตให้ฟังเนาะ ปล่อยพี่กิตทำงานไปครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับกับต้าเมคโครสเมิร์ก Excavator นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรถขุดแดนใต้